أهلا بكم พบกันอีกครั้งครับกับผม Rosep ทวีจิตนะครับหรือ Rosep Tutor นั่นเองนะครับ ด้วยกับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงแห่งความสุขนะฮะเป็นช่วงแห่งการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราจึงมักจะได้ยินการอวยพรนะครับซึ่งกันและกันระหว่างผู้ที่พบปะกันนะครับไม่ว่าจะด้วยกับประโยคที่ว่าสวัสดีปีใหม่หรือกับประโยคภาษาอังกฤษที่ว่า Happy New Year ดังนั้นนะครับเพื่อไม่ให้ตกเทรนด์นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปภาษาอาหรับของผมวันนี้ผมก็นำคลิปของคำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับในสำนวนภาษาอาหรับมาฝากทุกๆทุกๆท่านกันนะครับ สำหรับคำว่าสวัสดีปีใหม่หรือคำว่า Happy New Year ในภาษาอาหรับนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้ในสำนวนที่ว่าكل عام وأنتم بخير كل عام وأنتم بخير นะฮะكل عام وأنتم بخير นะครับ คำว่าكل عام وأنتم بخير เนี่ยนะครับถ้าในความหมายโดยปกติอาแปลว่าสวัสดีปีใหม่ก็ได้นะครับแต่จริงๆความหมายถ้าเราลงมาดูแต่ละคำนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยคำว่าكل นะครับซึ่งแปลว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับعام แปลว่าปีนะครับ วาที่แปลว่าและนะครับأنتم แปลว่าพวกท่านนะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนได้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันว่าถ้าเรากล่าวให้กับคนส่วนใหญ่เนี่ยเราใช้คำว่าوأنتم นะครับแต่ถ้าเรากล่าวกับคน ที่เราคุยด้วยสองต่อสองอาจจะเป็นوأنت หรือوأنتِ ก็ได้นะครับแล้วก็คำสุดท้ายก็คือคำว่าبخير นะซึ่งมาจากคำว่าบีที่แปลว่าด้วยกันกับเนี่ยนะครับแล้วก็الخير หรือว่าخير เนี่ยนะครับที่แปลว่าดีนะครับหรือความสุขนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยكل عام وأنتم بخير ก็แปลว่าขอให้ ท่านเนี่ยนะครับหรือคนที่เราพูดด้วยหรือเราทักทายด้วยเนี่ยนะครับوأنتم بخير ก็คือขอให้พวกท่านเนี่ยมีความสุขหรือขอให้พวกท่านเนี่ยนะครับ มีสุขภาพดี นะครับในكل عام ในตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับแต่ในสำนวนของภาษาอาหรับเขาจะใช้คำว่าكل عام وأنتم بخير นะครับแต่ถ้าสมมุติเราจะตอบกลับนะเราจะตอบกลับเมื่อมีใครมาทักทายเราว่าكل عام وأنتم بخير นะครับเราก็อาจจะกล่าวด้วยกับสำนวนเดิมกลับไปก็ได้ว่าكل عام وأنتم بخير นะครับหรือเราจะกล่าวคำว่าكل سنة وأنتم طيب كل سنة وأنتم طيب นะครับก็สำนวนก็จะแปลคล้ายๆกันก็คือكل سنة سنة ก็แปลว่าปีเช่นเดียวกันนะครับوأنتم طيب طيب ก็คือแปลว่าดีเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยในภาษาอาหรับมันจะมีคำที่คล้ายๆกันมากมายแต่ทั้งนี้นะฮะเราจะเอาที่เรา ใช้กันในเป็นประจำกันก่อนก็คือคำว่าكل عام وأنتم بخير นะครับดังนั้นถ้าเราจะพบปะเจอกันนะครับแล้วก็ในช่วงของปีใหม่นี้นะฮะเพื่อที่จะให้เข้ากับเทรนด์ก็สามารถนำประโยคนี้ไปใช้ได้นะครับكل عام وأنتم بخير แต่สำหรับผมนะครับก็จะจะขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามคลิปตลอดมานะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปภาษาอาหรับหรือว่าคลิปภาษามาเลเซียหรือภาษาอินโดนีเซียก็ตามดังนั้นเนี่ยนะครับในวาระปีใหม่เนี่ยนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสุขนะครับประสบความสำเร็จนะครับนักเรียนนักศึกษาที่ติดตามชมคลิปของผมก็ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งในด้านการศึกษาและก็ในอนาคตการเรียนการสอน ต่อต่อไปนะครับแล้วก็ส่วนท่านเพื่อนๆหรือพี่ๆนะครับหรือน้องๆที่ติดตามก็ขอให้มีความสุขโดยทั่วหน้ากันนะครับكل عام وأنتم بخير นะครับแล้วพบกันใหม่ครับإلى اللقاء.